ได้ยินกันหรือยัง วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาเสียงสดเลย <laughs> โอเค เช็คเช็คนิดนึง เช็คนิดนึง ค่ะ อ่า วันนี้นะคะครูเปิ้ลพามาพามาเที่ยว พามาเที่ยวทะเลนะคะ หลังจากที่วันหยุดหลายวันติดต่อกันนะจ๊ะ เราก็พาครอบครัวนะคะ มาเที่ยวกันนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงให้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ดูวิวนะ ดูวิว บางคนอาจจะคิดว่าที่เสม็ดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้คือประมาณว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูแชร์ไปตรงนู้นแพนออกข้างนอกเนาะ อ่า อ้าวดูวิวก่อน วันนี้เราพามาเที่ยวก่อน เดี๋ยวมาบอกเรื่องสำคัญกันนะ วันนี้ต้องฟัง อ่า เดี๋ยวนะครูแชร์ ไม่ อ่า โอเค ดูวิว ดูวิว มันจะเป็นบรรยากาศแบบว่า หลังจากที่เราติดโควิดกันนะคะ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นไหม คือหลาย ๆ อย่างมัน reset ตัวเองหมดเลย มัน reset หมด ที่ครูมานะ คือบรรยากาศหรือว่าความสะอาดของหาดอะ คือมันแบบ บรรยากาศแบบทะเลมันดูน่าเที่ยวมากขึ้นนะคะ นี่แค่จะบอกว่านี่คือแค่พัทยานะ แค่พัทยาเองนะ มันแบบว่าเห็นปะ คือมันดูสะอาดแล้วมันก็ดู น่าเที่ยวอะเนาะ โอเค อ่ะ มา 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 วันนี้มาเร็วๆไปเร็วๆเนาะ เพราะว่า พาเด็กๆมาทานข้าว แล้วก็อยากบอกเรื่องเนี้ย คือว่า อยากแชร์ <laughs> อยากแชร์ โอเค อ้าว ใครที่ทำออนไลน์ ใครที่ทำออนไลน์อยู่นะ หรือทำค้าขายอย่างที่บอกว่า เวลาคุณตั้งเป้าอ่ะ อย่างเช่นบางคนบอกว่า หนูตั้งเป้าหมายไว้ค่ะครู อยากได้สมมติรายได้เดือนละ หนึ่งแสนบาท อยากได้ แล้วก็คิดแล้วว่าต้องทำแบบไหน หนูจะต้องขายของกี่ชิ้น หนูจะต้องทำการตลาดแบบไหน แต่คราวนี้ว่าพอที่เราทำไปแล้วอะ แล้วมัน แล้วมันยังไม่ได้ สมมุติเราลองทำไปได้สัก สี่ห้า เดือนปุ๊บ ความรู้สึกนี้มันจะเกิดขึ้น ความรู้สึกที่แบบว่า เฮ้ย ทำไมมัน มันไม่ได้สักที เออ ทำไมความรู้สึกแบบว่า เป้าที่เราตั้งไว้อะ มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือว่า ให้คุณน่ะ เรียกว่า หยุด หยุดความคิดนั้นก่อนนะ อย่าคิดว่า เฮ้ย สงสัยเราจะทำไม่ได้แล้ว หรืออะไรอย่างนี้ หยุดคิดความคิดแบบนั้นไปเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นแค่การเดินทาง ระหว่างทางที่จะขึ้นไปอ่ะ ครูอยากบอกแค่ว่า ไม่มีใครนะที่แบบสร้าง สร้างเงินล้านอ่ะ โดยที่ไม่ผ่าน หนึ่งบาทแรก ไม่มีใครนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้เงินล้าน อยากได้เงินแสน แต่คุณให้เวลาตัวเองในการทำงานแค่ เดือนหนึ่ง สองเดือน อะไรอย่างเงี้ย มันก็กดดันตัวเองไปไหม ใช่ปะ คืออยากให้คุณตั้งเป้านี่แหละ แล้วก็คือให้ปล่อยวางผลลัพธ์ ให้ปล่อยวางผลลัพธ์ เพราะว่าถ้าคุณไปกดดันตัวเองเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นความรู้สึกที่ขาด ขาดแคลนอะว่าเป้ายังไม่ถึง เป้าหมายที่ตั้งไว้ยังไม่ถึง เราทำไม่ได้แน่ๆเลย แบบนั้นนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำ เรารู้สึกว่าเป้านั้นไม่ใช่กับเรา ไม่เหมาะกับเราแบบนะคะ แต่สิ่งที่บอกคือคุณตั้งเป้าใหญ่อะดีแล้ว คือคุณตั้งเป้าหมายใหญ่สำหรับชีวิตตัวเองดีอยู่แล้ว เพราะว่าที่ครูเคยไลฟ์ไปเนาะ เป้าเล็กหรือเป้าใหญ่เหนื่อยเท่ากัน จำไว้แค่นั้น เหนื่อยเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเล็กหรือคิดใหญ่แล้วมันเหนื่อยเท่ากัน แล้วเราจะคิดเล็กทำไม ถูกปะ คิดเป้าที่ อ่ะ สมมติคนบอกว่า ไม่อาจจะฟังพลาด พลาดไลฟ์นั้น อย่างเช่นครูบอกว่า อ่า คุณอาจตั้งเป้าหมายว่า อยากได้เงินแค่ประมาณเดือนละ สองหมื่น อ่ะ สองหมื่น จากที่เราทำงานประจำหรืออะไรเงี้ย ได้เดือนละประมาณหมื่นหนึ่ง หมื่นสอง อะไรเงี้ย อยากขยับขึ้นมาที่สองหมื่นค่ะครู คิดแค่นั้น แต่กับอีกคนนึงบอกว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาแค่สองหมื่น คือไหนๆจะทำแล้วขอทำแล้วได้ผลลัพธ์ที่แบบว่า ตื่นตะลึง ตื่นตะลึง ขอเป้าที่แสนหนึ่งค่ะ ขอเดือนละแสนค่ะ อ้าว ทุกคนไม่มีไม่มีถูกผิดนะ เพราะมันเป็นตั้งเป้าหมายสำหรับชีวิตเราถูกปะ การที่คุณตั้งเป้าแล้วอะแล้วมันรู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นที่เราถ้าเราทำได้อะมันจะรู้สึกสนุกและรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเป็นรางวัลที่สำหรับการพยายามของเราอะเออคุณตั้งเป้าไปเลยนะคะ แล้วระหว่างทางที่คุณทำอะนะ ถ้าคุณท้อให้คุณคิดแบบนี้ ให้คุณคิดแบบนี้ ข้อหนึ่งก็คือว่าให้คุณคิดว่าที่คุณทำมาแล้วทั้งหมดอะมันมีอะไรที่มันเป็นความสำเร็จบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ อย่างเช่นว่าจากที่คุณตั้งเป้าเดือนละแสน แต่ตอนเนี้ยมันได้แค่สองหมื่นน่ะ อ่ะ คุณบอกว่ามันยังไม่ถึงเป้าอะครู แต่ครูถามหน่อย ก่อนตั้งเป้าอะได้เท่าไหร่ ใช่ปะ ก่อนตั้งเป้าคุณอาจจะได้แค่หมื่นสอง หมื่นห้า แต่ตอนนี้มันขยับมาเป็นสองหมื่น คุณก็ขยับแล้ว ตัวคุณสำเร็จแล้วนะคะ แต่คือว่ามันต้องค่อยๆ ค่อยๆไป ค่อยๆไป มันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า คุณเก็บทุกความสำเร็จที่คุณทำ เข้าใจปะ เก็บทุกความสำเร็จที่คุณทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยคุณเก็บให้หมด คุณเก็บความสำเร็จแบบนั้นเพื่ออะไร มันเป็นการเหมือนเติม เติมฐานเข้าไปในตัวคุณว่า ถ้าเกิดบางคนน่ะไม่เคยคิดแบบนี้เลยนะ สมมุติว่าคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยยังไม่ถึงเป้า ยังไม่ถึงเป้า เป้าห่าง เป้าไกลเหลือเกิน เรายังไม่ถึงเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะรู้สึกว่าสงสัยเราจะทำไม่ได้แล้ว เข้าใจปะ ถ้าเกิดคุณไม่คิดแบบที่ครูบอกนะ วันหนึ่งข้างหน้าคุณจะเกิดความรู้สึกท้อแท้นะคะ ท้อว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่ง ท้อว่าตัวเองเนี่ยทำแบบที่คุณคิดไม่ได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดอย่างที่ครูบอก คุณมองกลับมาที่ตัวเองว่า เฮ้ย เมื่อก่อนเราไม่เคยทำแบบนี้ได้นะ เราไม่เคยแบบว่า เอ้ย มาไลฟ์ มาไลฟ์อย่างนี้ได้ เราไม่เคยพูดแบบออกหน้ากล้องได้แบบเก่งอย่างนี้เลย หรืออะไรเงี้ย คุณอาจจะแบบว่าหลังจากที่เราฝึกมาเดือนนึง สองเดือนปุ๊บ เฮ้ย เราขายของได้เก่งขึ้นนะ เราพูดหน้ากล้องได้คล่องขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เฮ้ย มันมีการพัฒนาตัวเอง เข้าใจยัง เพราะนั้นคือที่ครูบอกนะ อย่างที่บอกไว้ว่า ถ้าคุณกำลังท้ออยู่ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ ให้จดลงทุกวัน ให้จดความรู้สึกที่คุณแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองอะทำเรื่องนี้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นขายของได้หนึ่งชิ้น ขายของได้สิบชิ้น หรือว่าได้ อ่า เขาเรียกว่าปิดการขายกับคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะมาซื้อกับคุณได้คนหนึ่งอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ โอ้โห เฮ้ย มัน มัน มันเจ๋งว่ะ อะไรอย่างงี้ เข้าใจปะ คือเราจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำได้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางอ่ะ ครูให้คุณนับเป็นความสำเร็จหมดนะคะ แต่อย่าบอกว่า เฮ้ย วันนี้ได้หมื่น หมื่นสอง แต่วันพรุ่งนี้หนูจะเอาแสนหนึ่งเลย คือเราไม่ได้เป็นสำล้อถูกหวยเข้าใจปะ คืองานที่เราทำเนี่ยมันเป็นเหมือนงานที่ต้องค่อยๆสร้างสร้างเวอ่าเขาเรียกว่าประสบการณ์ทักษะต่างๆที่เราจะเสริมเข้าไปและทำให้เราเนี่ยมีทักษะที่มากขึ้นเพื่อรองรับรายได้ที่มากขึ้น อย่าลืมนะคะ รายได้กระเป๋าเงินของคุณน่ะ มันจะขยายเท่าๆกับ ความมีความรู้แล้วก็ทักษะของตัวคุณ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เก่งยังไม่มีความรู้ที่เจ๋งพอยังไม่แน่นพอ แต่คุณคาดหวังผลลัพธ์แบบ โอเวอร์ไปหรืออะไรเงี้ยคือคือที่ครูบอกหมายถึงว่าไม่ได้ว่าห้ามตั้งเป้าใหญ่เกินนะแต่หมายถึงว่าคุณจะต้องเตรียมทักษะตัวเองให้ เขาเรียกว่าเหมาะ ให้มันพร้อมสำหรับที่จะรับรายได้แบบนั้นโอเคปะอ่ะถ้าใครเข้ามาแล้วนะฝากเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูหน่อยวันนี้อาจจะมีเสียงลมเสียงที่แบบว่าแทรกเข้ามาในระหว่างไลฟ์นะแต่ไม่อยากให้พลาดไลฟ์นี้เลยนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะจ๊ะแล้วก็จะได้แชร์ไปถึงเพื่อนๆที่กำลังอยู่ในสภาวะที่แบบ ท้อแท้ท้อแท้แล้วแบบรู้สึกว่า เฮ้ยไม่อยากทำอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะและหลายๆคนนะโดยเฉพาะ คนที่กำลังสร้างตัวตนบนออนไลน์ คุณจะมีสภาวะอารมณ์แบบนี้แน่นอนนะคะที่ครูพูดเนี่ยเพราะว่าครูเคยผ่านมาแล้วครูเคยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะยากไหมมันจะทำได้ไหมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะถูกคนนั้นคนนี้แบบมาพูดว่าเราทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะมีคำแบบว่า ของคนอื่น คำที่เราคิดว่าคนอื่นจะพูดถึงเรา แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดที่สมองเราเองเข้าใจปะยังไม่มีใครพูดหรอกหรือถ้ามีคนพูดมันก็ไม่จำเป็นต้องออกมาเข้ามาไว้ในหัวเราเพราะว่ามันเป็นชีวิตของเราถูกปะ เออเพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะอยากที่จะสำเร็จจริงๆคุณจะต้อง ตัดสิ่งที่ไม่ใช่หนทางสู่เป้าหมายของคุณ อะไรที่เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สนับสนุนต่อเป้าหมายของตัวเอง คุณจะต้อง ยอมตัดมันทิ้งไปนะคะบางครั้งเนี่ย เราคิดว่าเฮ้ยเพื่อนสนิทของเรา เออมันน่าจะเข้าใจที่สุดเนาะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพื่อนสนิทของเราเนี่ยอุ๊ยสมัยเรียนมันซี้กับเรามากเลยอะไรก็คุยกับมันได้นะมันน่าจะเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรนะเรามันก็จะมาบอกว่าเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยมึงออกกล้องทำอะไรอ่ะมึงไม่อายเขาเหรออะไรอย่างนี้มันทำให้ทำอะไรเสียเซลล์ป่ะเวลาเพื่อนทักเสียเซลล์ หลายๆคนบอกว่าค่ะเสียเซลล์มากเลยนะคะแต่ว่าครูบอกว่าทุกคนต้องยืนหยัดนะคะในหนทางที่เราเลือกแล้วเนาะว่าเราอยากจะออกมาช่วยเหลือผู้คนเราอยากจะออกมาแบ่งปันสิ่งที่เป็นความรู้ ที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วมัน หลายๆคนไม่เข้าใจนะ แต่ว่าสิ่งที่ครูอยากให้คือกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เชื่อว่าไลฟ์นี้นะคะจะช่วยเติมไฟแล้วก็เพิ่มพลังในหัวใจให้กับสายไลฟ์สายไลฟ์โค้ชนะคะ ซึ่งตอนนี้โดนกระแสแรงมากเลยนะจ๊ะ แต่ว่าเรายังต้องบอกว่ามันอยู่ที่ใครทำอะไรไว้เนาะ ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันนะคะ ถ้าเราให้ให้โดยที่แบบว่าเราไม่ได้แบบว่าหวังผลประโยชน์ เราไม่ได้แบบว่าหวังจะไปแบบโหไปโกงเงินเขาหรือว่าไปแบบทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ออกมาให้ความรู้ได้แบบสบายใจอะ เข้าใจปะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณออกมาแบบมีจุดประสงค์แอบแฝงอะ การถ่ายทอดหรือว่าการที่จะนำความรู้ออกมาให้กับผู้คนเนี่ยค่ะ คนจะฟังรู้นะว่าคุณออกมาแบบไหน โอเคไหม คนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบว่าไม่มีความรู้นะ เขาฟังเราได้ เขารู้ว่าคุณมีวัตถุประสงค์แอบแฝงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นการให้ที่ไม่มีเงื่อนไขแอบแฝง เป็นการให้เพื่อช่วยเหลือจริงๆนะคะ อย่างที่ครูออกมาให้ความรู้เนี่ย ครูออกมาแบบว่าอยากจะเอาแบบที่ว่าเราเคยเป็นหนี้เยอะๆ เป็นหนี้เยอะๆ แบบหนี้ติดประมาณแบบเป็นร้อยล้านน่ะ แล้ววันนี้มันปลดหนี้ออกไปได้ใช่ไหม มันหลุดภาระหนี้ออกไปเนี่ย แล้วมันรู้สึกว่า เออ หลายๆคนน่ะ มันก็ต้องเคยมีสภาวะนี้ป่ะ บางคนที่ครูอ่านข่าวเนี่ย เป็นหนี้อยู่แบบ สองหมื่น สามหมื่น คือแบบบางทีคิดฆ่าตัวตายแล้วอะไรเงี้ย ครูก็แบบว่า เอ้ย มัน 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 มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนที่หนักกว่าเขามีอีก คือคนที่เจอเรื่องร้ายๆ หรือเรื่องแบบที่มันเยอะกว่านั้นน่ะ แต่เขายังสู้ แล้วเขาก็ยังหลุดออกมาได้อะ อย่างที่ครูออกมาเป็นหลักฐานให้เห็นเนี่ย เขาก็จะได้รู้สึกว่า เออ เฮ้ย เรื่องที่เราเจอมันนิดเดียว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นแบบนั้นเนาะ แล้วเหตุการณ์เนี้ย มันก็คือทำให้เกิดการตั้งเพจนี้ขึ้นมานะ วัตถุประสงค์ก็คืออยากช่วยทุกคนนี่แหละที่อยู่ติดกับปัญหานี้อยู่นะคะ แล้วก็ยินดีนะสำหรับที่คนที่อยากจะว่าจะแชร์ หรือว่ามีปัญหาที่แบบโอ๊ยหนูคิดอะไรคิดไม่ออกแล้วคิดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะวันนี้มาบอกคร่าวๆ มาบอกคร่าวๆ แต่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะ ว่าถ้าคุณไม่อยากท้อระหว่างทางนะคะ ให้คุณนับทุกความสำเร็จของตัวเอง โอเคไหมนะคะอ้าววันนี้มาส่งกำลังใจแล้วก็มาส่งวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ใครมีลูกพาลูกมาเที่ยวเลยนะคะอ่าประสบการณ์ลูกทุกวันนะคะ เราก็ต้องเติมให้เขาตามที่กำลังของเราจะมีให้เขาได้ ไม่จำเป็นบางคนบอกว่าเอ่อหนูจะต้องพาไปเที่ยวต่างประเทศไหม ไม่สามารถแบบว่ารู้หรอก เที่ยวต่างประเทศกับเที่ยว มันมันต่างหรูหราหรืออะไรขนาดไหนไม่ไปเปรียบเทียบไม่ต้องไปสอนนิสัยแบบนั้นเขาเนาะคือได้ถ้าได้ไปโดยที่ ดีคือเหมือนเป็นการเติมประสบการณ์ชีวิตแต่ถ้าไม่พร้อม ยังไม่จะพาออกนอกยังไม่พร้อมทำแบบเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างเนี่ยหรือว่าลูกยังเล็ก ดูแลตัวเองได้ยังหิ้วกระเป๋าแบกกระเป๋าเองไม่ได้โหเหนื่อยนะคุณไปเมืองนอก คือลากกระเป๋า ยิ่งถ้าไปแบบทัวร์เองนี่โหโคตรลำบากเพราะนั้นคือถ้าเกิดไปก็คือขอไปแบบถ้าไปเมืองนอกนะให้ซื้อทัวร์ดีทัวร์ดีๆไปเลยซื้อแบบว่าคือคุณไปเพื่อ relax ไปเพื่อพักผ่อนอย่าไปแบบ คนมีลูกอะแต่ถ้า ลุยได้โอเค แต่ถ้าสำหรับบ้านที่มีครอบครัวแล้วแนะนำนะจ๊ะซื้อทัวร์เอานะคะ <laughs> เหนื่อยจ้า โอเคอ่าวันนี้ครูมาส่งกำลังใจแล้วไงเจอกันในไลฟ์หน้านะจ๊ะคิดถึงทุกคนเลยสวัสดีค่ะ